สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับครูก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ หรือวิทยาการคำนวณนะครับ เรื่องที่ครูจะมาสอนในวันนี้ก็คือเรื่องการนำเสนอข้อมูลโดยใช้ซอฟต์แวร์นะครับ ก็วันนี้นะครับครูก็จะมาให้นักเรียนรู้จักคำว่าซอฟต์แวร์ก่อนนะครับ
ครับพร้อมแล้วก็มาเริ่มเรียนกันเลยนะครับ การนำเสนอข้อมูลด้วยซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์นะครับนักเรียนซอฟต์แวร์ก็คือชุดคำสั่ง ที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์นะครับทำงานได้ก็ซอฟต์แวร์ก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภท แต่ว่าซอฟต์แวร์นะครับจริงๆแล้วก็คือส่วนหนึ่งของระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่ใช้ในการจัดเก็บและประมวลผลข้อมูล เป็นชุดคำสั่งที่บอกวิธีการทำงานของคอมพิวเตอร์ ซึ่งตรงกันข้ามนะครับซอฟต์แวร์ก็จะมีอีกอย่างก็คือฮาร์ดแวร์ ส่วนฮาร์ดแวร์นะครับก็เป็นสิ่งที่เรานะครับสามารถจับต้องได้ แต่ว่าเจ้าซอฟต์แวร์นี่นะครับ จะเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้อ่ะซอฟต์แวร์นะครับก็จะแบ่งออกด้วยกันนะครับทั้งหมดนะครับสองประเภทนะครับ แต่ว่าซอฟต์แวร์มีหลายชนิด โดยส่วนใหญ่นะครับครูจะยกขึ้นมาเอาแค่สองอย่างก่อนนะครับวันนี้ก็จะมี หนึ่งเลยนะครับ ประเภทแรกนะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ระบบนะครับ ซอฟต์แวร์ระบบนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ โปรแกรมนะครับที่ใช้ควบคุมเครื่องนั่นเองซอฟต์แวร์ระบบนะครับ ก็โปรแกรมที่ใช้ควบคุมเครื่องนะครับ ก็อันดับแรกก็จะเป็น Mac โอ เอส นะครับ ระบบปฏิบัติการมันก็คือ โอ เอส อย่างเช่นนะครับครูยกตัวอย่างนะครับ ก็อย่างเช่น พวก Apple นะครับ ค่ายต่างๆของ Apple อย่างเช่นตัว iPhone นะครับ ก็จะเป็นระบบปฏิบัติการ โอ เอส แต่ว่าในคอมพิวเตอร์ก็จะมีเหมือนกัน เขาจะเรียกมันว่า Mac โอ เอส นั่นเองนะครับ ส่วน Windows นะครับ Windows นะครับ Windows ตรงนี้ระบบปฏิบัติการของเขาก็คือ Windows แต่ว่า Windows ตอนนี้นะครับ ที่นิยมใช้ก็จะมีด้วยกันหลายรุ่นอ่ะครูจะ บอกนะครับว่ามีรุ่นอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับ Windows นะครับที่นิยมใช้มากที่สุดก็จะมี Windows เจ็ด นะครับ Windows เจ็ด แล้วก็ Windows แปดจุดหนึ่ง แปดจุดหนึ่ง แล้วก็ต่อมาเป็น Windows สิบ Windows ที่ครูใช้ตอนนี้นะครับ จะเป็น Windows สิบ นะครับ นักเรียนอาจจะสงสัยว่าหน้าตา Windows เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดู อ่ะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า Windows สิบ นะครับ นี่นะครับ Windows สิบ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ลักษณะคล้ายๆแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเยอะๆหน่อย ระบบปฏิบัติการของเขา Windows สิบ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ส่วนที่นักเรียนใช้อยู่ที่ที่โรงเรียนนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น Windows เจ็ด นะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมดมี เจ็ด มี แปดจุดหนึ่ง นะครับ ที่นิยมใช้ มี แปดจุดหนึ่ง แล้วก็มี Windows สิบ ที่นิยมใช้กันปัจจุบันนะครับ ส่วน Windows รุ่นเก่าๆก็ในยุคที่แบบเริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะมีหลาย Windows Windows หนึ่ง Windows สอง Windows สาม เริ่มมาจนถึงตอนนี้ Windows ที่เขานิยมใช้ก็จะเป็น Windows สิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ระบบ อ่า ตรงนี้นะครับก็คือซอฟต์แวร์ระบบ อยากให้นักเรียนนะครับ จดด้วยนะครับ แล้วก็จำไว้ว่าซอฟต์แวร์ระบบตอนนี้นะครับ ก็แบ่งออกเป็น ที่ครูยกขึ้นมาจะมีด้วยกันสองประเภทหลักๆ ที่เขานิยมใช้นะครับ ก็จะเป็น โอ เอส อ่า แล้วก็เป็น Windows นะครับ ที่ใช้ควบคุมเครื่องจริงๆมันมีหลายประเภทมากเลย แต่ว่าครูเอาหลักๆมาให้ดูก่อนนะครับ ต่อมาซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับทำงานและใช้เพื่อประโยชน์ต่างๆ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เขาเรียกอย่างว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนั่นเองนะครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ย มีไว้สำหรับให้เราทำงาน อ่า ทำงานในด้านอะไรบ้าง อ่า อย่างเช่นเลย Office โปรแกรมใน Office นะครับ จะมีด้วยกันหลายอย่าง มี Word มี Excel แล้วก็มีการส่งจดหมาย มี PowerPoint อ่า ตรงนี้นะครับ Word นี่นะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับทำงานด้านต่างๆ แล้วก็ Excel ก็มีไว้สำหรับประมวลผลคำ แล้วก็เจ้าข้อความตัวนี้ก็เกี่ยวกับข้อความจดหมาย แล้วก็ PowerPoint ตรงนี้เอาไว้สำหรับนำเสนองาน เดี๋ยวครูจะไปเจาะลึกในต่อไปนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นโปรแกรม Adobe Photoshop Photoshop นะครับ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของเจ้า Adobe นั่นเอง โปรแกรม Photoshop เนี่ยเอาไว้สำหรับตัดต่อรูปภาพ อ่ะ ตอนนี้นะครับนักเรียนรู้แล้วว่าซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์ประยุกต์มันต่างกันนะครับ ซอฟต์แวร์ระบบมันจะเป็นเราเกี่ยวกับระบบเครื่องนั่นเอง มันจะแตกต่างจากซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนั่นเอง ซอฟต์แวร์ระบบนะครับ ก็จะเป็นมีไว้สำหรับให้นักเรียน ใช้สำหรับควบคุมเครื่องหรือว่าควบคุมเจ้าโปรแกรมของซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเอง อ่ะ ซอฟต์แวร์ระบบก็จะเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์หลักๆเลย พวกคอมพิวเตอร์นะครับที่สำหรับใช้ซอฟต์แวร์ระบบ แล้วก็ โทรศัพท์ก็เหมือนกัน โทรศัพท์ก็ต้องมีซอฟต์แวร์ระบบเหมือนกันนะครับ ที่ไว้สำหรับควบคุมสิ่งต่างๆนะครับ อ่ะ ส่วนอีกอย่างก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์ เจ้าซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ที่เขาผลิตขึ้นมาไว้สำหรับให้เราทำงาน อย่างเช่นอ่ะ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ก็จะมี Word Excel แล้วก็พวก PowerPoint หลักๆเลยนะครับ ไว้สำหรับทำงานในด้านต่างๆอ่ะแล้วก็ ซอฟต์แวร์ระบบหรือว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปเนี่ยอย่างเช่นนะครับ โปรแกรมที่นักเรียนใช้กันบ่อยมากเลย ก็จะเป็น Facebook อ่ะ Facebook แล้วก็อาจจะมี ไลน์ มี Facebook อะไรพวกนี้นะครับ มี ไลน์ อ่ามี ไลน์ ยกตัวอย่างครับ ไลน์ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับของเจ้าซอฟต์แวร์ประยุกต์ หรือว่าซอฟต์แวร์ระบบนั่นเองอ่ะแล้วก็อย่างเช่นพวกเกมก็จะเป็นเกี่ยวกับที่นักเรียนรู้จักกันเลย พับ จี อ่ะ พับ จี ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเจ้าซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเองนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือซอฟต์แวร์ระบบนั่นเอง ส่วนซอฟต์แวร์ระบบก็จะเป็นคนละอย่างกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ นักเรียนอย่างงนะครับอย่าอย่าคิดว่าสองอย่างนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต้องแบ่งออกให้ชัดเจนครับว่าซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ สำหรับให้เจ้าซอฟต์แวร์ประยุกต์ทำงานนั่นเอง มันจะควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเอง ส่วนซอฟต์แวร์ประยุกต์เป็นซอฟต์แวร์สำเร็จรูปที่เขาผลิตขึ้นมา มีไว้สำหรับให้นักเรียนดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของระบบปฏิบัติการอ่ะหน้าตาของระบบปฏิบัติการของเจ้า Mac โอ เอส หรือว่า โอ เอส ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็คือ Mac โอ เอส แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของระบบปฏิบัติการ Windows Windows ก็จะคล้ายๆทรงสี่เหลี่ยมๆนะครับ ส่วน Mac โอ เอส ก็จะเป็น คล้ายๆเหมือนแอปพลิเคชันหลากหลายอยู่บนหน้าจอเรียงตรงข้างล่างนี่นะครับ อ่ะ ใครที่ใช้พวกอ่า iPhone ก็จะรู้นะครับว่าตรงนั้นนะครับเขาเรียกว่าระบบปฏิบัติการว่า โอ เอส นั่นเอง ใครเคยใช้ iPhone ก็จะรู้ว่าหน้าตาแอปพลิเคชันของเจ้าระบบปฏิบัติการ โอ เอส เป็นยังไง อ่ะต่อมาทีนี้มาอยู่ในส่วนของเจ้าซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปนั่นเอง ตรงนี้นะครับโปรแกรมที่เรานะครับ จะใช้นำเสนอข้อมูลหรือนำเสนองานนะครับ อ่ะจากเมื่อก่อนนะครับเรานำเสนองานเราจะใช้การเขียนบนกระดานใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้การนำเสนองานหรือว่าการพิมพ์รายงาน เมื่อก่อนนะครับยุคก่อนๆเขาอาจจะใช้ เครื่องพิมพ์ดีดพิมพ์งานอ่ะแต่เดี๋ยวนี้มันจะพัฒนามาเป็นเจ้าโปรแกรม Microsoft Word แล้วนะครับ Microsoft Word เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ประมวลผลคำอ่ะนักเรียนจำไว้ด้วยนะครับ Microsoft Word เนี่ย เป็นซอฟต์แวร์ประมวลผลคำอ่ะเหมาะกับการใช้นำเสนองานหรือว่า พิมพ์งานหรือว่าพิมพ์เอกสารงานจัดทำโปสเตอร์งาน อ่ะเดี๋ยวครูจะเปิดหน้าตาของ Word ให้ดูก่อนนะครับ อ่านี่ตัวนี่นะครับ หน้าตาของ Word ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ หน้าตา Word อ่าเดี๋ยวครูเปิดให้ดู ตรงนี้นะครับก็จะคือซอฟต์แวร์ สำเร็จรูปหรือเรียกอย่างว่าซอฟต์แวร์ประยุกต์ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหน้าตาของเจ้า Microsoft Word นะครับ Microsoft Word เนี่ยมีไว้สำหรับพิมพ์งาน เวลาครูจะทำงานเอกสารให้นักเรียนหรือว่าทำใบงาน ครูก็จะพิมพ์จากในนี้เนี่ยครับพิมพ์ได้หมดเลย อ่ะ ตรงนี้เขาจะเรียกมันว่าเจ้า Microsoft Word เขาจะเรียกมันอีกอย่างว่าเป็นเกี่ยวกับ การประมวลผลคำคือมีไว้สำหรับนะครับเป็นซอฟต์แวร์ที่เป็นประมวลผลคำหรือว่าประยุกต์คำนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันสามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับซอฟต์แวร์ไอ้เจ้า Microsoft Word เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่แค่พิมพ์งานอย่างเดียว จัดทำเอกสารต่างๆก็ทำได้ทำโปสเตอร์ก็ทำได้นะครับ อ่ะตัวต่อมาตัวต่อมาก็จะเป็น PowerPoint PowerPoint เนี่ยมีไว้สำหรับนำเสนองานอ่ะอย่างที่ครูใช้สไลด์สอนนักเรียนเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเจ้า PowerPoint นั่นเอง มีไว้สำหรับนำเสนองานเป็นการนำเสนองานที่นำเสนองานหน้าชั้นเรียนหรือว่าเอาไว้สำหรับสอนนักเรียน ที่ครูไว้ให้นักเรียนที่ครูสอนนักเรียนหน้าชั้นเรียนนะครับ บนจอโปรเจคเตอร์นั่นก็คือเจ้า PowerPoint นั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น Microsoft Excel Excel นะครับมีไว้สำหรับนะครับหาค่าต่างๆ อย่างเช่นการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ จากที่เราทำด้วยมือนะครับ เราสามารถทำด้วยคอมพิวเตอร์ด้วยเจ้า Microsoft Excel นั่นเองครับ มันไวนะครับคลิกไวมาก ไว้สำหรับคลิกพิมพ์งานต่างๆ หาค่าเฉลี่ยหาค่าต่างๆ หาผลบวกผลลัพธ์นะครับ หาได้ไวมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะมาสอนเกี่ยวกับนำเสนอข้อมูลนะครับ โดยใช้ Microsoft Word นะครับ การนำเสนอข้อมูลนะครับ โดยใช้ Microsoft Word นะครับ อ่ะครูจะบอกก่อนเลยนะครับว่านำเสนอข้อมูลนะครับ เราสามารถนำเสนอได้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 หลายอย่างนะครับ แต่ว่าการนำเสนอข้อมูลโดยใช้โปรแกรม Word ก็สามารถทำได้นะครับ ทำได้ดีกว่าเราเขียนบนกระดานอีกนะครับ เพราะว่า Microsoft Word สามารถทำได้หลายอย่างมากเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับนักเรียน อ่ะ Microsoft Word นะครับ ก็สามารถเน้นข้อความด้วยไฮไลท์ได้ ทำตัวอักษรย่อขนาดให้ใหญ่ให้เล็กได้ วาดหรือว่าใช้ตารางวาดรูปได้ แล้วก็สามารถสร้างตารางได้ด้วยนะครับ อ่ะต่อมาเป็นการปรับแต่งข้อความในเอกสาร เวลาเราทำงานเราก็ต้องทำข้อความให้มีความน่าสนใจเพื่อ จะดึงดูดให้ พวกที่อยากดูงานของเรามีความสนใจอยากที่จะอ่านนั่นเอง อย่างครูทำงานให้นักเรียนนะครับ ครูก็ต้องเน้นข้อความบับข้อความให้มีความน่าสนใจนั่นเอง อ่ะตรงนี้ถ้าเป็นข้อความโดดๆแบบนี้นักเรียนก็จะ ไม่อยากอ่านแล้ว แต่ถ้าเน้นข้อความปุ๊บอาจมีความน่าสนใจแล้วเออเริ่มมีสีมีสันอย่างนี้ ก็อาจจะมีความแรงดึงดูดที่จะทำให้นักเรียนเข้ามาอ่านนั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำตัวอักษรนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นนั่นเอง ทีนี้เราทำตัวอักษรเป็นสีไปแล้ว เราก็จะมาทำตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นนะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะครับ คลิกคุมไปเลย แล้วก็เพิ่มขนาดให้มันใหญ่ขึ้น เราอยากเพิ่มข้อความตรงไหนเราก็คลิกตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะมาสอนในช่วงเปิดเทอมนะครับนักเรียน โปรแกรม Word ครูจะสอน อ่ะต่อมาสร้างตารางนะครับ โปรแกรม Microsoft Word ก็สามารถสร้างตารางได้หลายอย่างนะครับ อ่ะทีนี้ ครูจะให้นักเรียนดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ เป็น เกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft PowerPoint นั่นเองนะครับ อ่ะ โปรแกรม Microsoft PowerPoint นะครับ ตรงนี้นะครับตัว PowerPoint เนี่ยนะครับสามารถไว้สำหรับนำเสนองานได้ การใส่ข้อความใน PowerPoint ก็จะใส่จากหน้าต่างตรงนี้นะครับของโปรแกรม PowerPoint เนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างเหมือนกันกับ Word นะครับ แต่ว่าลูกเล่นของ PowerPoint เนี่ยเขาก็บอกไว้แล้วว่ามีไว้สำหรับนำเสนองานโดยเฉพาะนะครับ ก็ PowerPoint นะครับก็สามารถตกแต่งพื้นหลังก็ได้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะสอนเกี่ยวกับการตกแต่งพื้นหลัง ว่าเราจะต้องทำยังไง เดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือจากช่วงเปิดเถเปิด เปิดเรียนของหลังจากโควิดหมดไปนะครับครูก็จะมาสอนรายละเอียดต่างๆนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Word แล้วก็ PowerPoint นะครับ ก็ครูก็จะให้นักเรียนดูประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม PowerPoint อ่ะ ทีนี้นะครับ ดูกันต่อเลย ซอฟต์แวร์นะครับที่ไว้สำหรับทำงานด้านต่างๆนะครับ ที่ครูได้นำเสนอไปเมื่อกี้ของ Microsoft Office นะครับ ค่ายใหญ่ของ Microsoft นั่นเองนะครับ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สามสี่ ประเภทนั่นเองนะครับ แต่ว่าประเภทแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับใช้พิมพ์เอกสารก็คือ Word อ่ะประเภทที่สองก็จะเป็นเกี่ยวกับการคำนวณ ประเภทประเภทที่สามก็เกี่ยวกับใช้สร้างกราฟ Excel นะครับ นั่นตัวนี้ก็คือ Excel นะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินก็คือ Word อ่ะเจ้าตัวนี้ก็ Excel นะครับ สามารถสร้างกราฟได้ใช้คำนวณได้ อ่ะต่อมาใช้สำหรับออกแบบหรือว่าตัดต่อภาพต่างๆ ก็จะเป็น Photoshop ส่วนนำเสนองานก็จะเป็น PowerPoint นั่นเองนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ วันนี้ครูก็จะสอนเพียงเท่านี้นะครับ